โอ้โห มาอีกแล้วครับ วันนี้ฝอยกันกระแทก ดู โคตรเยอะ ดูดิ เออ เยอะมาก ใครที่รออยู่มาแล้วนะ มา เหมือนเดิม กระสอบละห้าโล ดูนี่เนื้อฝอย นี่ เป็นแบบนี้เลย สีปนมาแบบนี้ อ่ะ ใครสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลย รอบนี้มีของเข้ามาเยอะพอสมควร เป็นเนื้อกระดาษอย่างดีเลยเนี่ย สะอาดด้วย สนใจสั่งซื้อได้เลยนะ ที่ตะกร้าด้านล่างนี้ ตะกร้าไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาตะกร้าให้ หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ บี โอ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เยอะมาก ดู เต็มไปหมด แต่ละกระสอบแบ่งไว้แล้วนะ ก็คือกระสอบมันจะมีห้าโลนะ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ บาย